อุ้ยแซ่บ
ที่เห็นร้องเพลงทุกวันไม่ใช่อะไรนะ
หืม แซ่บค่ะแซ่บ อ้าวเปรี้ยว สวัสดีค่ะสาวเรณูวันนี้มารอบสองนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ
โอ้ยร้องไม่เห็น
มะม่วง จะยำมะม่วงค่ะดู
จะยำมะม่วงนะคะ
ยำมะม่วงนะคะ ซื้อมาสามลูกค่ะตอนแรกว่าจียำโอ้ย
นี่ค่ะ
ดูสีสิคะ
น่ากินมากเลยค่ะ
ดูสี
หนูกินหลายรอบแล้วจะขี้แตกไม่รู้
นึกว่าจีจีหวานแต่ว่ากำลังพอดีค่ะเปรี้ยวๆหวานๆ ขนาดเลือก
เพราะว่า มีมันกับเปรี้ยว
<laughs> พอดีเลือกเลือก เลือกลูกแข็งๆนะคะเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นสีนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะรสชาติกำลังกำลังเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวออกหวานๆหน่อย
วันมอง
ยำค่ะยำยำ เอาค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะก่อนกินมา มา มาทำ ผงนัวค่ะใส่ก่อนเลยอะ หัวจีไม่นัวเราต้องใส่ผงนัวก่อน เอาพอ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  อันนี้น้ำปลาร้านะคะ อุ้ยหอมแดงเธอ
ดิฉัน
เอาเอามาแปลหอมแดงให้นาเลหน่อย
กี่อันคะ
ห้าลูก เอาหรือสิบก็ได้ลูก อันนี้น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดง บ้านสาวเรณูน้ำตาลทรายแดงเด้อค่ะ เทไป ตามใจชอบ อยากหวานใส่หวาน อยากหวานน้อยก็ใส่น้อย <laughs> แต่สาวนุ่นชอบหวาน สามลูก
ครบแล้วค่ะ
ห้าลูกเหรอลูก พริกป่นค่ะพริกป่นใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ชุดโป่งเลย
อยากแซ่บไหมคะแซ่บไหมคะเอาแซ่บไหม
ไม่
เอาแซ่บไหมคะ
คน
เอาข้าวคั่วค่ะใส่ข้าวคั่วหน่อยนึงเนาะ
ใส่เยอะเลย แล้วใส่น้ำตาลปี๊บเหรอ
น้ำตาลปี๊บอันไหนพอจ้ะไม่ได้ใส่น้ำ วันนี้มีพี่ช่วยค่ะวันนี้วันนี้คลิปนี้มีพี่ช่วยน้ำปลาหน่อย
ทำไมมันเผ็ด ผู้ ผู้ช่วย
เอ้าอะไรไม่ชอบ อันนั้นเลยทำเองลูก
นาลีไม่ชอบเค็มหรอ
เอาเอาก่อนออกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระเด็นใส่ตานะลูก
ครับ
โอ้ยหอมหอม
หนูยังไม่ทันได้กินเลยนาลีได้กินก่อน
เอา <laughs> ลืม ลืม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 ตัวแม่ค่ะ หอมแดง
ตัวแม่จะแคฟู
<laughs> โอ้แต่สารนุมีกุ้งมีไหลเด้อยำธรรมดาค่ะ ยำธรรมดาพอ โอ้ยหอมหอมหอมปลาปลาปลา
ครั้งนี้มีช้อนสีทอง
เอานี่ให้นาเลนหน่อยสิลูก
นี่ค่ะ
อ๋อ หนูมีซ้อนสีทองเหรอ
ไม่ได้จะเอาช้อนสีทองหรือสีเงิน
กินก็ก็ให้ลูกเขาเขาพ่อเขา
พ่อเขา พ่อเขา เขาคือใคร
เขา
โอ้น่ากิน
มานี่มาเลยทำใส่มาไอ้สิ
หอมหอมหอม
เอามองไม่เห็น
อ้อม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 ชี่อ้อมอ้อมอ้อมชี่ อ้อมชี่ มองไม่เห็นหนูเลย
ต้องใส่ส่วน ใส่หอมแดงเข้าไป เอ้าหอมแดงไหม
เปลือก
ไม่ต้องปอกแล้วใส่อย่างนี้แหละ แซ่บๆ เอา
น้ำกินกันเลย มันจะกินช้อนแล้ว หนูจะกินช้อนหนูไม่กินเลยอันเนี้ย จะกินช้อน กินช้อนก่อนนะคะ ช้อนเลย ฉันมีตะเกียบทนมาก
ไปโรงเรียนไม่แม่ ต่างทางนะ
ตอนนั้นอะครูพี่แม็กมาด้วย
เนาะ
พ่อมีตังค์แม่มีตังค์เลย หมอว่านะ
มากินกันเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ
ขอคุกก่อน
ขอคุกก่อนนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล
น้ำเสียบ
น้ำแซ่บน้ำแซ่บ
ทำไมไม่เห็นมีน้ำเลย
สองแล้วที่สองแล้ว
แซ่บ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  เดี๋ยวเราเลยชิมก่อนนะให้
นี่นะคะกินกันเลย
นะคะนี่
กินเลยค่ะ เหลว แซ่บยัง
อืม แซ่บ มาค่ะ
Really good really good
ไม่พูดมา ไป อ้าว มานี่มามา
ไมโครโฟน
มา
ไมโครโฟนเหรอ
ไมโครโฟน เสร็จแล้วจ้า
จานใส่จานเมื่อกี้นะคะ
มาเธอไปลูกเธอมา มา
มิกกี้ นอน
เสร็จแล้วค่ะยำมะม่วง
ยำมะม่วงของพวกเรา
ยำมะม่วงของพวกเรามากินกันเลย
อาหาร อาหารเที่ยง
อันอาหารเที่ยง อันอะไรแกให้มา วันนี้มากินกับหลานสองคนค่ะหลานไม่สบาย หรือว่าจะเกเรียนนะ
ไม่รู้
แหนมค่ะแหนม เมื่อเช้าไปตลาดนัดมาซื้อแหนมกับไส้กรอก
ไส้กรอกอะไร
แหนม ไส้กรอกเนี้ย
มันไส้กรอกลูกนี้ใหญ่จัง
เออเขาใหญ่อ่ะหนูกินไหมอ่ะเริ่มมา
มากินกันเลยค่ะ
มาค่ะ มาเด้อค่ะมากินกับสาวเรนูเด้อพี่น้อง พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้ะ
เดี๋ยวขอชิม ขอชิมขอชิมนิดก่อนได้ไหมคะ
มาค่ะมา
ไม่กล้ากินนะคะ
อืมอืม
อืม
อืม เผ็ด <laughs> หลานเผ็ด
มันเป็นจริงๆค่ะ
ชิมแหนม
โอ้ยทำไมกินทีเดียว
ไม่ ไม่ละยี่สิบค่ะ
ใหญ่มาก
อืมอร่อย
อ่ะ เผ็ดจริงๆนะคะ
หลานกินไม่ได้ สาวแล้วนึกกินเผ็ด อุ้ยแซ่บ
ที่เห็นร้องเพลงทุกวันไม่ใช่อะไรนะ
อืม แซ่บค่ะแซ่บ อ้าวเปรี้ยว
เผ็ดหรือเปล่า
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว
เฮ้ย
นั่งลง นั่ง นั่งลงหมี คนสมาสมาชิกเยอะค่ะ หมีนั่งลง นั่ง เอา ให้นั่งไม่นั่งนะ
สมาชิกในกลุ่มที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่
<laughs> โอ้อร่อยค่ะอร่อย
อืม
เอา
เผ็ด ไม้ใหญ่เท่าลูกตา
อืม
อะไรเนี่ยทำไมเป็นเส้นๆแบบนี้
สองลูกแล้วค่ะ
สาม
อันนี้สามมะม่วงสองลูก อืม
มันลูกพีชเลย
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว
มากินลูกพีชกันเลยค่ะ
<laughs> เปรี้ยวแต่อร่อย อยู่ต่างประเทศต้องซื้อมะม่วง มะม่วงต่างประเทศอะค่ะที่รสชาติไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราเนาะ
มันจะเปรี้ยว
ใช่
อ๋อทำไมมีกระเทียม
เปรี้ยวแล้วหอมหอมด้วยค่ะ อันนี้มะม่วง มะม่วงสามฤดูค่ะ เผ็ด
เค็มจริงๆ
แหนม หนุ่มนั่งเลยลูก
ลูกใหญ่
หนูนั่งนี่มา
แอบกัด แอบกัดไปแล้วนะคะแหละ
มานะมาเลยนะ
มีกระเทียม
มาเร็วเข้า
เผ็ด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  เผ็ดยังไม่หายเนี่ยนะเลยใส่อะไรเนี่ยแซ่บๆ
สารเพชรค่ะ โอ้ยแซ่บ
เผ็ดยังไม่หายเลยนะ
ไส้กรอกอีสานทำไมอ่ะ
มันมีกระเทียม
อืม
อะไรระวังนะมันมีเชือกเกิด
อืม
น่ะนั่นเลยจะกินเชือกละ มันเป็นมี <laughs> หรือว่าเชือก
หนูนั่งดีสิลูก
อ่ะ หรือว่าเชือกอะเหมือนเส้นหมี่เลยนะเลย
อืมเชือกเนาะ
อือแต่
เอ้ย อืม
ยังกินไม่ได้ก็ยังไม่ต้องกิน
อ่ะไม่กินต่อเหรอลูกเผ็ดเหรอ
ไม่กินแล้วค่ะ
อืม
หนูช้อนหนูใหญ่เกินไป นาเลชอบอยู่ๆนาเลก็เอาช้อนหนูไปกินเถอะ โคตรใหญ่เลย
มาบ้านแล้วน้ำหนักลดเพิ่มสามโลนะคะ
อันนี้เป็นคลิปสุดท้าย
<laughs>
เพราะว่าหนู สิบแปดจุดหนึ่งค่ะ
โอ้น้ำหนัก วันนี้ไปหาหมอมา ชั่งต้องชั่งน้ำหนักก่อนหาคุณหมอ สิบแปดจุดหนึ่ง
แล้วก็บอกหมอไป แล้วก็หมอบอกว่า หมอจะถามว่า
อืม
เอ่อ
แซ่บค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วหนูก็บอกเราก็ต้องบอกว่าน้ำหนักที่เราอ่ะชั่งได้อ่ะได้เท่าไหร่ก็บอกหมอไปนะ
อืม หลานพูดเก่งค่ะ <laughs> อืม
ดีค่ะ อะไรก็ไม่รู้
ตัวจัดสุก
หนูไม่รู้จัก
เอามาแก้เผ็ด
เผ็ดจริงๆเพราะว่ามันหวานของโบราณ
ของโบราณ
ถ้าของโบราณนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูออกก็สักก็เทติด
เอาหนูจะทำไมลูก
ไหนไม่เห็นนะ ตลกไปเอง
อืม มาแล้วค่ะ สองลูกนี่ ไม่แพงค่ะ
กี่บาท
มะม่วงสามลูกยี่สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้า
อันนี้ไม่แต่ว่าใส่แหนมไม่ยี่สิบก็ไม่ถือว่าแพงค่ะใส่กรอกสามลูกสิบ
แต่ถ้าไม่ย้ายชอบบอกว่ายี่สิบบาทแพง
อืม
อนุญาตนะคะ
โอ้ย อร่อย
อ้าว ทำไมไม่ใช่ก็เทปติดมาด้วยอ่ะ กินหมดไม่ได้หรอก
อยู่กับหลานไม่เหงาค่ะ แต่ก็คิดถึงลูกคิดถึงแฟน
แล้วจะมาทำไมที่ไหนที่แน่
<laughs> อ้าว ใจแล้วคิดถึงพ่อแม่
คิดถึงพ่อแม่แล้วก็คิดถึง
คิดถึงตายายอ่ะ
ลูก
แล้วยายก็ต้องมาเถอะ
เสียงอะไรวะ โอ๊ยเวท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 
โอ้ยอร่อยค่ะกินหมดแล้วสองลูกกินคนเดียว
หนูไม่กิน
<laughs>
อะไร
ตอนแรกสัญญากันว่าจะช่วยนาเรกิน
เผ็ด
แต่เธอ
พอรู้แล้ว
แต่เธอก็ไม่ เธอก็ไม่ทำตามสัญญา เชื่อใจบ่ได้เด้อค่ะเนี่ย เด็ก
เผ็ด
<laughs> อืมแซ่บค่ะ ครับ ทำเองแซ่บเอง
แข็ง หวานเจี๊ยบเลย ตัวกระเด็นเลย งานการไม่ทำกระลำมันไปคิดกลับ
ผมมานั่งนี่สิลูก
กลับหัวแล้ว โอ้ย
ช่วงเช้าอากาศเย็นเย็นค่ะ เมื่อเช้าตีห้าครึ่งสิบเจ็ดองศา อากาศกำลังพอดีค่ะ ร้อนพอดี มาค่ะคำสุดท้าย
หมดแล้วนะคะ
อืม
รู้สายยากับมะเร็งตอนแบบเนี้ย นี่ก็บอกว่าขอชิมได้ไหมคะ
อืม
ปัดคนเยอะ อืออืออือ
มาค่ะเพชร โอ้ย เอาค่ะ คลิปเที่ยงนี้ก็ขอแค่นี้เด้อค่ะ อาหารเที่ยงของสาวเรนู สองลูก
พูดเผ็ดเลยนะแค่นี้ก่อนนะคะ
แซ่บ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามด้วยค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe
กด subscribe ด้วย บ๊ายบา
หลานสาวเรนูยังเก่งอ่ะ
ย
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ